สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องที่เคารพครับ วันนี้มาชมพระกริ่งปวเรศนะครับซึ่งถือว่าเป็นพระสายวังนะครับที่สร้างขึ้น ด้วยจุดประสงค์พิเศษนะครับ สร้างขึ้นเพื่อทำน้ำพระพุทธมนต์นะครับในพิธีศักดิ์สิทธิ์ต่างๆของพระมหากษัตริย์และบรมวงศานุวงศ์นะครับ เริ่มสร้างในสมัยปลายรัชกาลที่ สามนะครับที่สี่นะครับแล้วก็มาสิ้นสุดในรัชกาลที่ห้านะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์นิยมหรือว่าพิมพ์สมบูรณ์พูนสุขนะครับ สร้างปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับเป็นพิมพ์ แต่งนะครับมีความงดงามมากนะครับ เดี๋ยวเราจะพาพี่น้องส่องดูแต่ดูพุทธศิลป์ด้านหน้าด้านหลังก่อนนะครับอันนี้เป็นเนื้อนวโลหะนะครับสำริดนะครับ ก็จะมีทั้งสีออกมันเทศและออกกลับดำนะครับงดงามมากนะครับเป็นฝีมือของช่างหลวงนะครับ นี่ครับสวยงามมากนี่ฮะ จะมีการตอกโค้ดเม็ดงาด้วยนะครับข้างหลังนะครับ มีการแต่งนะฮะแล้วก็มีการตอกนะครับโยนศีรษะที่เรียกว่าตุ๊ดตู่นะครับนี่ฮะ นี่ครับข้างหลังตรงก้นก็จะมีก้นปิดด้วยก้นทองแดงนะครับเรียบร้อยนะครับเป็นฝีมือช่างหลวงนะครับ งดงามมากครับผมสวยงามจริงๆครับ เอกลักษณ์ก็จะมีลักษณะเสี้ยวพระจันทร์บนศีรษะนะครับแล้วก็ต้องถือหม้อยานะครับทีนี้มาดูจุดสำคัญสำคัญที่เราจะส่องให้พี่น้องส่องดูนะครับโค้ดนี่จะเป็นโค้ดเม็ดงานะพี่น้องที่รักครับเรามาส่องดูนี่ครับ เห็นไหมครับ เอาให้ชัดๆนะครับเดี๋ยวจากนั้นนี่ครับเห็นไหมครับ ลักษณะโค้ดเม็ดงาตอกเล็กๆนะครับแล้วก็มีเม็ดงาข้างในนะครับ ลักษณะของการแต่งเราเห็นว่าการตอกนะครับตอกตุ๊ดตูเห็นไหมครับ จะมีความงดงามมากนะครับตอกประณีตมากนะครับประณีตมากๆเห็นไหมครับ นี่ครับใบหน้านะครับการแต่ง แต่งเซาะร่องนะครับเห็นไหมครับ แต่งร่องต่างๆถือว่าโอเคเลยนะฮะสวยงามมากๆนะครับ มีการแต่งเม็ดบัวนะครับซึ่งข้างหน้ามีเจ็ดเม็ดนะครับข้างหลังก็จะมีหนึ่งเม็ดเป็นแปดเม็ดนะครับนี่เซาะร่องที่เท้าแล้วก็ชายจีวรนะครับสวยงามมากนะครับ สวยมากๆครับผมเป็นลักษณะของ ฝีมือช่างหลวงนี่แน่นอนอยู่แล้วนี่คือยันด้านหลังนะครับ สวยงามนะครับ มีการ <coughs> จานนะครับจานอักขระยันนะครับ งดงามจริงๆครับพระกริ่งปวเรศนะครับมูลค่าการเช่าหานั้นหลายสิบล้านนะครับนี่คือพระกริ่งปวเรศนะครับพิมพ์นิยมนะครับ สวยงามจริงๆนะครับนี่ครับ สุดยอดพระนะครับสายวังนะครับที่ทุกคนนะครับใฝ่ฝันแล้วก็อยากจะครอบครองนะครับผม